สวัสดีค่ะ ค่ะ ซึ่งปีที่แล้วก็เป็นการจัดงาน SPLASH เป็นครั้งแรก อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะคะ ก็ตั้งแต่เข้ามาร่วมกันอย่างเป็นระบบนะคะ ทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน แล้วก็ทำให้ทั้งสังคมเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันโปรด อันนี้ก็เกิดขึ้นทั่วโลกแล้วจริงๆนะคะ ดิฉันไปที่ไหนเนี่ยรู้จักส้มตำรู้จักต้มยำกุ้งนะคะ รู้จักขนมของเรามากมาย แต่ยังไม่เคยมาประเทศไทยเลยนะคะ เราก็จะทำอย่างไรใช่ที่จะให้อาหารเหล่านี้เนี่ยดึงดูดให้เขามามีประสบการณ์ที่แท้จริงที่ประเทศไทยของเรานะคะ
Hey, hey, ready to roll. No more molds, no chrome and foam. We're hitting roads, we're making clay. Let's craft your way, the Thai way. Touch the thread, feel the flame. Every town has its name. In every hand there's heart and soul. In every trip you'll find your role. Touch the thread, feel the flame. Every town has its name. In every hand there's heart and soul. In every trip you'll find your role. Till tell, craft your way. From north to south, come out and play. No filters here, it's all handmade. Come feel the magic locals made. Craft your way, the Thai way. It's bold, it's bright, it's here to stay. Grab your bag and find your spark. Let Thai crafts light up your heart. We weave, we mold, we paint in gold. We trek, we taste, we make with grace. Till tell, craft your way. Let's go Thai style all the way. From forest trails to seaside bays, we're crafting joy in every day. The Thai way. Ooh, ooh, ooh. The Thai way.
From north to south, come out. From north to south, come out and play. No filters here, it's all handmade. Come feel the magic locals made. The Thai way. Ooh, ooh, ooh. The Thai way. Ooh, ooh, ooh. The Thai way.
ขณะที่โลกเปลี่ยนไปมาก ก็เลยบอกว่า อ่ะเราหันมาคิดใหม่ทำใหม่ดีกว่า แล้วคำว่าตาดูดาวเท้าติดดินนั่นน่ะ คือต้องการให้รู้ว่า เราต้องฝันต้องบินไปให้ไกลแต่เราต้องไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง คือเราต้อง เท้าต้องติดดินไว้นั่นคือรากเหง้าของเรา สิ่งที่เราเติบโตกันมาความแข็งแรงของเราต้องยังอยู่ ในขณะที่เราปรับตัวและเรากำลังจะบินไปสู่โลกกว้าง
เรื่องเกี่ยวกับตาดูดาวเท้าติดดินก็คือเรื่อง1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือ OTOP One ตำบล One Product นะครับ ที่มาที่ไปของ OTOP นี่เป็นยังไงครับ
คือ ผม มีคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง แวะมานั่งคุยกับผม แล้วเล่าเรื่อง อีซองอีปิงของญี่ปุ่น แปลว่าหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งผลิตภัณฑ์ของเขานั่นอีซองอีปิง เขาเป็นผู้ว่า ที่โออิตะ แล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนั้น คนที่มาเล่าไม่ใช่ผมเพราะว่าตัวทางเจโทร ผมก็เลยเอ๊ะมัน เพราะว่าผมเนี่ยเติบโตมาจากร้านชินวัตรไหมไทย ที่สันกำแพง ก็เห็นงาน handicraft มาตลอด แล้วก็รู้ว่ามันไปได้ระดับหนึ่ง เพราะว่า มันไปได้ไม่ไกล ก็เลยคิดว่าถ้าเรามี การออกแบบใหม่ การดีไซน์ใหม่ๆและการตลาดดีๆการ packaging ดีๆมันน่าจะไปได้ไกลกว่านั้น แล้วก็อยากจะทำอะไรที่ชาวบ้านมีส่วน เกี่ยวข้องในส่วนร่วมแล้วก็ มีส่วนมีรายได้ ก็เลยนั่งคิดว่าไอ้โครงการไอ้อีซองอีปิงของญี่ปุ่นเนี่ยมันน่าจะฟิต ก็เลยเริ่มเอาเรื่องนี้เป็นจริงจังขึ้นมา แล้วก็พบว่า ในประเทศไทยเราเนี่ย มันมีความรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน หรือมีงานฝีมือของชาวบ้านเนี่ยอยู่ทุกที่ ทุกภาค ซึ่งมันปรับได้ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ชาวบ้านก็คิดแบบชาวบ้าน ก็เขามีฝีมือจริง แต่ material เขาไม่สามารถลงทุนได้ เขาไม่สามารถหาตลาดได้ เขาไม่สามารถออกแบบใหม่ๆได้ เราก็ต้องมาช่วยก็วันนั้นได้ เจโทรเนี่ยของญี่ปุ่นช่วยเราเยอะ แล้วเราก็ได้ทีม ข้าราชการของทั้งกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงมหาดไทย มาช่วยกัน และกระทรวงพาณิชย์ ก็เลยทำให้เราประสบความสำเร็จมาก โอท็อปตอนช่วงนั้นเนี่ย เริ่มต้นพอเราทำปีแรกขายได้ 20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าล้าน ปีต่อมาได้ 40,000 กว่าล้าน แล้วส่งออกไปญี่ปุ่นได้ด้วยนะครับเราจัดงานขายของในเคเบิลทีวีของญี่ปุ่น จัดทีนึงขายได้ตั้งหลายร้อยล้าน นะในช่วงนั้น ก็ เรา ตอนนั้นเนี่ยเราก็ปรับปรุงได้ในระดับหนึ่ง ผมก็ยังติดใจอยู่ว่า ไอ้เนี่ย โลกข้างหน้าเนี่ยเราจะสู้เขายังไง เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าการศึกษาของเรามีปัญหา ระบบบริหารของเรามีปัญหา เพราะว่าเรายังมีแนวคิด แบบไซโล หรือตัวใครแทกใครแทกมันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำเราตามเขาไม่ทันแน่นอน ก็เลยยังติดใจว่า Creative Economy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเราเนี่ย น่าจะเป็นจุดแข็งที่ยังหากินได้อีกยาว เพราะโลกยิ่งเปลี่ยนไปเท่าไหร่เนี่ย โลกอยากมีความรู้สึกว่า อยากได้มีสิ่งที่มันทำด้วยมือมนุษย์เพราะทุกอย่างมันเป็นเครื่องจักรหมดแล้ว ก็อยากจะรักษาตรงนี้ไว้เราคิดว่า Creative Economy เนี่ยจะเป็นจุดแข็งจุดเด่นของประเทศไทยนอกเหนือการตามไม่ทันเศรษฐกิจทางด้านเทคโนโลยี เราต้องตามให้ทันอันนั้นคนละส่วนกันแต่ส่วนเนี้ย Creative Economy เนี่ย มันมีหลายอย่าง ที่เรายังพัฒนาได้ นะครับก็ จนผมไปอยู่เมืองนอก ก็เราเล่ายาวเลย ก็ มีคนพาปีเตอร์อาร์เนล มาเจอผม ซึ่งปีเตอร์อาร์เนลเนี่ย เป็นคนซึ่ง ตอนนั้น แซมซุงขายไอ้ไมโครเวฟ ออกมาใหม่ๆคนนี้ก็เป็นคนสร้างแบรนด์สร้างอะไร แล้วก็ทำงานกับแซมซุงมาตลอด ก็มาเล่าให้ผมฟังว่าประสบการณ์เป็นไง ผมก็เลยชวนมาช่วยทำเรื่อง Thai Works Thai Works ก็คือเพื่อจะมาต่อยอดโอท็อปของผมเนี่ยคือผมฝังใจ กับ artisan product ของไทย นะฮะฝังใจอยู่มากว่ามันน่าจะทำมาหากินช่วยคนไทยลงไปในระดับรากหญ้าได้ แล้วขณะเดียวกันคนระดับบนเนี่ยก็สามารถที่จะต่อยอด ทั้งด้าน ก็เลยคิดว่าน่าจะทำต่อ ผมไปอยู่เมืองนอกพอมาเจอปีเตอร์ ก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยเรามาทำโอท็อปของเราเนี่ยให้มันสมัยใหม่ดีกว่า ปีเตอร์มาพูดผมคำแรกบอกว่า ผ้าพันคอแอร์เมสเนี่ย ขายผืนละ50,000ผ้าพันคอลายขาย 2,000 ทำไมเราไม่เอาลายของแอร์เมสเนี่ย เป็นลายใช้ม้าหมดอานม้ากลนม้า รูปม้า เป็นลายของเขา เขาก็ขายดิบขายดีจากแค่ม้านี่แหละ เขาบอกของเราก็มีหลายอย่างเอายกป้านเชียง ทำไมป้านเชียงไม่ทำโน่นทำนี่หลายๆอย่าง ผมบอกเอ้ยเข้าท่าเลย ก็เลยเป็นที่มาของการมาร่วมงานให้เขาช่วยทำเป็น ทีมคิดให้ผม นะครับก็เริ่มเหมือนนั้น
ครับผมคิดว่าตอนที่เราเริ่มต้นทำโอท็อปพอดีผมได้อยู่ร่วมในยุคนั้นด้วยนะครับ เราทำคู่ขนานไปก็คือมีเรื่องทำ TCDC ศูนย์สร้างสรรค์และงานออกแบบ แล้วก็มี ถ้าจำไม่ผิดมีครั้งหนึ่งในครั้งตรีท่านนายกบอกว่าอยากจะไปตั้งร้านโอท็อป ที่ Fifth Avenue ที่ชองเอลิเซ่ อันนี้ก็แสดงว่าจริงๆแล้วแนวคิดที่บอกว่า OTOP เราจะไม่ใช่เป็นแบบ OTOP ที่เราคุ้นเคยอย่างทุกวันนี้นะครับจริงตั้งแต่ยุคนั้นก็คิดว่าจะต้องเอาทั้งเรื่องการออกแบบเรื่องดีไซน์และเรื่องร้านที่จะสามารถเอามาสู่ตลาดโลกได้ทีนี้ ในส่วนของ หลังจากที่พอท่านคุยกับปีเตอร์อันนาลส์เรื่อง THAI WORKS แล้วเนี่ยพัฒนาต่อมาอย่างไรครับที่ มาจนทั้งถึงวันนี้ที่จะมีนิทรรศการในส่วนของ THAI WORKS ที่โชว์ในงานนี้ครับ
จริงๆก็ ผมคิดตอนนั้นเนี่ย ผมมองสินค้าไทยในภาพรวม มีโอท็อปเป็นสินค้าฐาน แล้วก็มีสินค้าของ SME เป็นสินค้าประกอบ ผมรู้ว่าโลกยุคนั้นน่ะต้องสร้างแบรนด์ แต่ว่าแต่ละบริษัทเล็กๆหมด ถ้าจะสร้างแบรนด์เนี่ย มันต้องใช้ตังค์หลายหลายตังค์ที่จะให้ไปสู่สากล ผมก็เลยบอกว่าเอางั้นให้มาเกาะปีกแบรนด์ไทยแลนด์ไปก่อนแล้วกัน ก็เลยจะสร้างแบรนด์ไทยแลนด์ขึ้นมาแล้วก็เช่นว่าแบรนด์ไทยแลนด์ by ใคร อันนี้ by Fly Now อันนี้ by ยี่ห้ออะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ จะทำให้แบรนด์นั้นเพื่อแข็งแรงแล้วเขาก็สร้างแบรนด์ของตัวเองได้ก็เลยคิดว่าจะไปทำร้านเนี่ย ในเมืองใหญ่ๆเมืองศูนย์ช้อปปิ้งทั้งหลาย เพื่อจะได้ให้เป็นเหมือนเป็นโชว์รูมของประเทศไทย redesign ใหม่เพื่อให้ มัน ใช้งานได้ดีกว่านั้น นะครับมันต้องปรับตัวตลอดเวลาไม่ใช่ว่าปรับตัวไม่ได้ต้องปรับตัวตลอดเวลาแต่ยึดสิ่งที่เป็นแก่น ของไทยไว้ ผ้า เฟอร์นิเจอร์เนี่ย ส่วนที่เป็นผ้าประกอบเราใช้ผ้าที่ทอแบบไทยๆได้หลายอย่าง นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าต้องทอแบบชนิดที่มันคงทนเพราะ เฟอร์นิเจอร์มันต้องนั่งต้องอะไรมันจะหยุ่นจะพองอันนี้ต้อง โดยเฉพาะไม้ทั้งหลายที่เรามีอยู่เยอะแยะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วดีไซน์ดีๆเนี่ย มันทำได้เยอะแยะไปหมดก็ดูเก้าอี้ Hermes ใช้ไม้ ก็ดีไซน์นั่งสบายมากเบาแล้วมีหนัง2 แผ่น ตัวละ250,000ถ้าเราทำเนี่ย50,000เต็มที่ เต็มที่ นะมันเป็นอะไรที่มันมี room อะ มี room ที่เราจะสามารถทำเงินได้เยอะ แต่เพียงแต่ว่าต้องช่วยกันคิดช่วยทำภาคเอกชนกับภาครัฐเนี่ยต้องคุยกันภาคเอกชนใคร run out ไอเดียเนี่ย มานั่ง กินข้าวกับผมอะ ผมตัดใจเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวคนละชามแล้วนั่งคิดกันได้ แล้วเราก็มานั่งทำเรื่องว่า THAI WORKS เนี่ย จะไปช่วยหมู่บ้านนี้ ผลิตอย่างไร
ครับ
เราจะออก ตลาดให้เขาได้ยังไงใช่ไหม
ท่านมีแนวคิดเรื่องเอา digital economy มาสนับสนุน THAI WORKS มากขึ้นยังไง
คือ วันนี้ AI มันเก่งมาก มันเก่งจนผมกลัว และที่กลัวหนักกว่านั้นก็คือว่า กลัวว่าคนไทยจะไม่ยอมตามให้ทัน AI เนี่ย ไม่ต้องอะไรนะ สมมติว่า ถ้าเราเป็น สมาชิก ChatGPT ที่ รุ่นแพงหน่อย นะครับ เราให้มันออกแบบมันก็ออกแบบได้
ครับ
หรือว่ารุ่นธรรมดาบอกว่าผมมีตังค์200,000อยากจะมาเที่ยวญี่ปุ่น5 วันอยากไปโอซาก้า ผมควรจะพักที่ไหนกินอะไรยังไงไปเที่ยวไหนบ้าง มัน plan ได้หมด โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ นายกนั่งตรงนี้นายกบอกว่า
รัฐมนตรีวัฒนธรรม นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
บอกกับผมว่า เราน่าจะทำ virtual training ทาง AI ให้กับประชาชนคนไทย เพราะเราจะทำ virtual training หมายความว่า คนไทยเนี่ยอยากเล่น AI ให้เป็นไปเข้า training เข้าบน เว็บไซต์ตรงนี้แล้วก็เรียน training ไป แล้วก็เรียนเป็นเรียนจบแล้วให้โทเก้นไป พอให้โทเก้นเนี่ยโทเก้นนี้ เราก็จะไปเอา ไอ้เราก็ไปซื้อ Chat GPT DeepSeek อะไรทั้งหลายเป็น bundle มาเลย คุณมีโทเก้นคุณไปใช้ฟรีเลย
อืม
คุณเพราะที่ต้องให้เรียนก่อนถ้าไปใช้เนี่ย เพราะไม่งั้นคุณไปใช้โดยไม่เรียนคุณจะไม่รู้เรื่อง
ครับ
ก็เรียนไม่นานเรียนประมาณ สัก 2-3 วันก็จบแล้ว
ใช่
พอจบปุ๊บทีนี้เราเป็นคนฉลาดเลย ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะมาช่วยเรื่องของ Creative Economy เรามาก เพราะหนึ่งเราจะถามมันเรื่องตลาดถามมันเรื่องออกแบบอย่างนี้เป็นยังไงเข้าใจมันตอบให้ช่วยเราเยอะ มันไม่ได้เก่งที่สุดแต่น้อยมันก็คือ มัน streamline ความคิดไม่ฟุ้งซ่านว่าแนวเนี้ยใช้ได้ ทำให้เราเนี่ยสามารถเอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้นอกเหนือจากนั้น การดีไซน์การออกแบบ เทคโนโลยีมันจะเข้ามาช่วย แต่ว่าทีละขั้น เราจะใช้ basic ของคนไทยให้มัน unique ของคนไทยเป็น artisan product ของคนไทย ให้มันสู่โลกให้ได้นะครับ
ครับ แผนของ THAI WORKS หลังจากวันนี้จะเป็นยังไงครับเราจะเริ่มเห็นTHAI WORKS เริ่มมีโอกาสในการที่จะพัฒนาสินค้า OTOP เมื่อไหร่ครับ
วันพรุ่งนี้ ปีเตอร์จะมานั่งสรุปให้ผมฟังทั้งหมด แล้วผมจะเอาแนวคิดตัวเนี้ย ผมจะแยกว่าอะไร จะลงหมู่บ้าน จะลงชุมชน อันนี้ก็จะฝาก ให้ รัฐมนตรีมหาดไทย รัฐมนตรีอุตสาหกรรมไปช่วยกัน อันนี้ SMP อาจจะ ขยายตัวได้ดี ถ้าหากว่า บางทีมัน SMP เราวันนี้ มีปัญหาเพราะว่าโดนของจีนเอาของถูกมาขาย
ครับ
นี้ถ้าเราจะปรับปรุง SME เราเนี่ยเขาไม่มีแนวคิดในตรงนี้ก็จะเอาให้เขา
ครับ
บางทีผมก็อาจจะเชิญ SME อยากได้แนวคิดเนี่ยมาฟัง เรื่องราวทั้งหมด
ครับ
แล้วก็ใครอยากทำอะไร มาคุยกัน เราก็จะช่วยกัน ให้ทำกันนั้น movement ของ Thai Works เนี่ยก็จะลงไป2ระดับ แต่ระดับที่สู่ตลาดโลกนั้นเนี่ย เราคิดว่าเราจะใช้ทีมของปีเตอร์ ซึ่งมีความกว้างขวางใน วงการ ตลาดโลกอยู่พอสมควรรู้จักพวก แบรนด์ต่างๆเยอะแยะ ว่า เราจะเป็นคนผลิตป้อนแบรนด์หรือจะดีไซน์ร่วมอย่างไง หรือว่าเราจะทำแบรนด์ของเราต่างหากอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ต่อไป
ท่านมองเรื่อง Soft Power ของประเทศไทย ว่าจะมีอนาคตแค่ไหนและจะขับเคลื่อนอย่างไร
กว่า hard power เยอะ นั่นก็คือว่า เราหนึ่ง นิสัยคนไทยเนี่ยเรามี artisticity สูง มี creativity สูง มี aesthetic สูง สิ่งเหล่านี้มันรวมกันแล้วแล้วเรามี culture ที่ดี สิ่งเหล่านี้เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย มันจะสามารถสร้างพลังของ soft power ได้ในหลากหลายสาขา
ครับ
หลากหลายทางช่องทางแล้วมันคือช่องทางทำมาหาเงินทั้งนั้น แล้วโลกต่อไปนี้ถึงแม้จะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างไร มันก็หนี คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้ มันหนีไม่ได้ Creative Economy มันยัง ใช้ได้ในโลกนี้
ครั้งนี้นะคะ Thai Face เนี่ยเป็นโครงการที่ให้โอกาสคนไทยเพื่อจะก้าวเข้าสู่วงการแฟชั่น มีโอกาสได้ไปทำงานที่เมืองนอกด้วยค่ะ
สำหรับไทยแท้กับไทยเข้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับอัตลักษณ์ รูปแบบใหม่ที่เราจะนำออกไปสู่ตลาดโลกเพราะว่าทุกวันนี้นางแบบไทยที่เป็นไทยแท้อย่างที่เมืองนอกจะน้อยมากนะคนสองคนงานเนี่ยเราก็จะพยายามผลิต ไทยแท้ไทยเข้เนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็จะได้ออกสู่ตลาดโลกได้
ทุกคนมีความกลัว จะปล่อยให้มันหยุดเราไว้ที่เดิม หรือใช้มันเป็นแรงขับเคลื่อน อยู่ที่เรา ถ้ารู้จุดหมายตัวเองอยู่ที่ไหน ก็อย่ากลัวที่จะเดินไปหามัน คว้าทุกโอกาส พยายามทุกทาง และสำคัญที่สุด อย่าสูญเสียความเป็นตัวเอง มั่นใจแล้วไปต่อ มันต้องมีวันของเรา
นี่แหละค่ะคือ Thai Face Top Model นะคะขอเสียงปรบมือชิราทัพพงศ์นะคะเกียรติร่วมถ่ายภาพกับนางแบบถ่ายแบบค่ะ Here we are, ladies and gentlemen, the grand launch of Thai Face Top Model first debut runway สุรพงษ์สุขยินดีด้วยนะคะ